ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลาย สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับสาระดีๆกับอาตมาพระคินอีกเช่นเคยนะ เป็น อี พี ที่ห้า ซึ่งอาตมาได้นำสาระดีๆเรื่องวันนี้ก็ขอเสนอเรื่อง ประวัติของพระมหากัสสปะเถระนะ นำมาเล่าสู่ ญาติโยมทั้งหลายได้รับฟัง เพื่อที่จะ ได้นำสาระดีๆเหล่านี้ไปประเทืองปัญญา ก่อนที่จะ รับชมคลิปดีๆนะ รับฟังสาระดีๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่ไม่ได้พลาดสาระดีๆเหล่านี้นะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปพบกับ ชีวประวัติของพระมหากัสสปะเถระกันเลย มาเริ่มต้นกันที่ชาติภูมินะ พระมหากัสสปะเถระเป็นบุตรของกบิลพราหมณ์และนางสุมนเทวี หรือสุมนเทวีสกุลกัสสปะโคต หมู่บ้านมหาติสะ แคว้นมคธเดิมชื่อว่าปิภลิแต่เรียกตามโคตรว่ากัสสปะ เหตุการณ์ก่อนออกบวชเมื่อมีอายุยี่สิบปีนะ บิดามารดาได้จัดการให้แต่งงานกับนางภัททกาปิลานี ธิดาของพราหมณ์โกศิยโคตรเมืองสาคละ ปิภลิไม่ปรารถนาที่จะแต่งงาน จึงเขียนจดหมายบอกความจริงให้นางภัททกาปิลานีทราบว่าไม่ต้องการที่จะแต่งงาน แต่ต้องการที่จะออกบวช ส่วนนางภัททกาปิลานีก็มีความเห็นเช่นเดียวกันกับปิภลินะ จึงเขียนจดหมายให้คนนำมาส่ง คนถือจดหมายได้มาเจอกันในระหว่างทางทราบความประสงค์แล้วได้ฉีกจดหมายออกแล้วอ่าน แล้วเปลี่ยนข้อความในจดหมาย ให้ ว่าแสดงว่ารักกัน แล้วส่งให้แก่คนทั้งสอง ต่อมาบิดามารดาของทั้งสองจึงจัดพิธีแต่งงานให้นะ ทั้งสองไม่ประสงค์จะอยู่ร่วมกันเลย โดยวางพวงมาลัยไว้ขั้นกลางระหว่างทั้งสองคนในเตียงนอนคิดว่านะ ต่อมาบิดามารดาของปิปลิเสียชีวิต ปิปลิจึงรับหน้าที่สืบสกุลแทนทุกอย่าง อยู่มาวันหนึ่งทั้งสองตกลงกันว่าตก จะออกบวชเป็นบรรพชิต ดังนี้แล้วออกบวชเป็นบรรพชิตอุทิศต่อพระอรหันต์ ในโลก โดยปิปลิเดินนำหน้าส่วนนางภัททกาปิลานีเดินตามหลังไป ครั้นไปถึงทางแยกแห่งหนึ่งปิปลิซึ่งในขณะนั้นออกบวชนะ แล้วดำริว่า บัดนี้เราบวชเป็นบรรพชิตแล้วควรแยกออก จากนางภัททกาปิลานีให้ได้จึงตกลงใจที่จะแยกกันโดยปิปลิเดินทางไปทางขวาส่วนนางภัททกาปิลานีนะเดินทางไปทางซ้ายถึงสำนักภิกษุณี ขอบวชอยู่ในสำนักภิกษุณีนั้นจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์นะ อาออกบวชนะ ปิพลิบรรพชิต ออกเดินทางไปตามทางเรื่อยๆกระทั่งพบกับพระบรมศาสดา ขณะนั้นประทับอยู่ที่ต้นไทรหรือนะ ต้นพหุปุตตนิโคตนะ ตั้งอยู่ระหว่างกรุงราชคฤห์และนาลันทาต่อกัน ปิพลิเกิดความเลื่อมใส เข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์แล้วประกาศต่อหน้าพระพักว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์เป็นศาสดาของข้าพระองค์ ข้าพระองค์เป็นสาวกพระพุทธเจ้าตรัสสอนและประทานอนุญาตให้เป็นภิกษุในพระธรรมวินัย ด้วยประทานพระโอวาทสามข้อคือ หนึ่ง กัสสปะเธอพึงศึกษาอย่างนี้ว่าเราจะเข้าไปตั้งความละอายและความเกรงใจไว้อย่างแรงกล้าในภิกษุผู้เป็นเถระผู้เป็นนวกะและเป็นมัชฌิมะ สอง เราจะฟังธรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่ง ประกอบด้วยกุศลเราจะตั้งใจฟังธรรมนั้นพิจารณาเนื้อความแห่งธรรมนั้นนะ สาม เราจะไม่ละสติที่ไปในกายคือพิจารณาร่างกายเป็นอารมณ์ การอุปสมบทของพระมหากัสสปะเป็นการรับโอวาทนี้เรียกว่าโอวาท ปฏิฆหนูปฏิสัมปทานะ และหลังจากที่อุปสมบทแล้วท่านได้บำเพ็ญเพียรปฏิบัติธรรมสม่ำเสมอประมาณเจ็ดวันในรุ่งเช้าวันที่แปดก็ได้บรรลุอรหัตผล บทบาทสำคัญในพระพุทธศาสนานะครับท่านท่านพระมหากัสสปะเป็นผู้มีที่เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการประกาศพระศาสนาองค์หนึ่งนะ ในด้านการปฏิบัติท่านมีวัดปฏิบัติที่เคร่งครัดในธุดงควัตรสามอย่างก็คือ หนึ่ง ถือจีเอ่อถือผ้าบังสุกุลเป็นวัดนะสอง เที่ยวบิณฑบาตเป็นวัดสาม ถือการอยู่ป่าเป็นวัด อาศัยเหตุนี้นะพระบรมศาสดาจึงแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอตทัคคะว่าเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้ ทรงธุดงคุณ หน้าที่ที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือท่านมีบทบาทสำคัญในการทำคังทำ สังคายนาครั้งแรก กล่าวคือในการทำปฐมสังคายนาณถ้ำสัตบัญคูหา ข้างภูเขา เวภาลบรรพตกรุงราชคฤห์พระมหากัสสปะนะ เป็นผู้ริเริ่มและเป็นประธานในการทำสังคายนาโดยปรารภเหตุที่มีภิกษุกล่าวจาบจ้วงพระธรรมวินัยนั่นก็คือสุภัททะนะ หลังจากที่พระพุทธเจ้าดับขันธปรินิพพานเพียงเจ็ดวัน มีภิกษุเข้าร่วมทำสังคายนาห้าร้อยรูปมีพระอุบาลีเป็นผู้วิ วิสัชนาพระวินัย และพระอานนท์เป็นผู้วิสัชนาพระธรรมทำอยู่เจ็ดเดือนจึงสำเร็จนะ ท่านพระมหากัสสปะดำรงอายุสังขารอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบปี ก็ดับขันธ์ ณ กุกุสันทปาตบรรพตกรุงราชคฤห์นั่นเอง นี่คือเรื่องราวของท่านพระมหากัสสปะเถระนะอายุยืนนะหนึ่งร้อยยี่สิบปีนะ หนึ่งร้อยยี่สิบปีและท่านก็ นิพพานหลังจากพระพุทธเจ้านิพพานนะ และก็เป็นประธานในการทำสังคายนาครั้งที่หนึ่ง ซึ่งการทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งเนี่ยมีภิกษุเข้าร่วมทั้งหมดห้าร้อยรูปนะภิกษุที่เป็นอรหันตขีณาสพ พระอุบาลีเป็นผู้วิสัชนาพระวินัยแล้วก็ พระอานนท์เป็นผู้วิ วิสัชนาพระธรรมนะ ก็ การทำสังคายนาก็ถือว่าเป็นแบบแผนในการที่จะทำ ศาสนาของพระศาสดาก็คือศาสนาพุทธให้ มั่นคงสถาพรในแผ่นดินต่อไปนะสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างทุกท่าน ถือว่าอาตมาได้นำสาระดีๆมาเล่าสู่ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังก็ ถือว่าเป็นความรู้นะประดับสติปัญญาไม่มากก็น้อยนะ นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เป็น อี พี ที่หกจะอาตมาจะนำเรื่องราว ดีๆเรื่องใดมาเล่าสู่ฟังก็คอยติดตามกันนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้เจริญพร